สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัยนาสาแก้ว บรรณรัตน์จากกศน.อำเภอทุ่งเสลี่ยมค่ะ วันนี้มีความรู้ดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นะคะ ว่า เอช ไอ วี คืออะไร อาการ เอช ไอ วี และโรคเอดส์รักษาได้ไหม มีวิธีการป้องกันอย่างไร และที่สำคัญคือจะทำอย่างไร เมื่อต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ค่ะ หลายคนคงคุ้นหูกับคำว่าเอดส์มากกว่า เอช ไอ วี จนทำให้หลายคนเข้าใจว่าโรคเอดส์กับ เอช ไอ วี เป็นโรคเดียวกัน แต่รู้หรือไม่คะว่าการติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ได้แปลว่าป่วยเป็นโรคเอดส์เสมอไปค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าเชื้อไวรัสร้ายนี้กันก่อนเลยค่ะ เอช ไอ วี คือไวรัสชนิดหนึ่งที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะเข้าไปทำลายเซลล์เม็ดเลือดขาว ส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง ทำให้ผู้ได้รับเชื้อไม่สามารถต้านทานโรคต่างๆได้ อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้โรคฉวยโอกาส หรือโรคแทรกซ้อนเข้ามาทำร้ายร่างกายได้ง่าย เช่น โรควัณโรคปอด มะเร็งต่อมน้ำเหลือง โรคทางสมอง ซึ่งอาจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ โดยส่วนใหญ่เกิดมาจากสาเหตุเหล่านี้ การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย โดยเฉพาะผู้ที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน มักพบในผู้ป่วยเสพยาเสพติด ติดทางบาดแผลทางผิวหนังและช่องปาก ติดจากแม่สู่ลูก ซึ่งเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะสามารถแบ่งระยะของอาการได้เป็นสามระยะดังนี้ หนึ่ง ระยะแรกเริ่มติดเชื้อหรือระยะเฉียบพลัน ผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ มักจะเริ่มปรากฏภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน สอง ระยะอาการสงบ ผู้ป่วยจะมีไข้ อ่อนล้า หมดแรง ท้องร่วง น้ำหนักลด ต่อมน้ำเหลืองบวม มีเชื้อราในช่องปาก เป็นงูสวัด ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาไปเรื่อยๆ อาการจะค่อยๆพัฒนาเข้าสู่ระยะโรคเอดส์ในที่สุด สาม ระยะเอดส์ เป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มักเรียกกันว่าโรคเอดส์ ในระยะภูมิคุ้มกันจะถูกทำลายจนเสียหายอย่างหนัก ไม่สามารถต้านทานต่อเชื้อโรคใดๆได้ ทำให้เกิดการติดเชื้อและโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมา จนทำให้เสียชีวิตได้ จะมีอาการที่สังเกตได้ เช่น มีไข้ตลอดเวลา เหนื่อยล้า อ่อนแรง น้ำหนักลด มีเหงื่อไหลบ้างในตอนกลางคืน ท้องร่วงเรื้อรัง มีจุดสีขาวหรือแผลบริเวณลิ้นและปาก ดังนั้นผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเอดส์เสมอไปนะคะ หากผู้ป่วยตรวจพบเชื้อตั้งแต่ระยะแรก แล้วได้รับการรักษาจากแพทย์ ก็จะลดความเสี่ยงหรืออาจจะไม่ป่วยเป็นโรคเอดส์เลยก็ได้ค่ะ อาการ เอช ไอ วี และโรคเอดส์รักษาได้ไหม ในปัจจุบันยังไม่มียาหรือวิธีการรักษาที่ทำให้หายขาดได้จากการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือการป่วยเป็นโรคเอดส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแนวทางการรักษาในปัจจุบันของผู้ป่วย เอช ไอ วี และโรคเอดส์มีเป้าหมายเดียวกัน คือการฟื้นฟูภูมิคุ้มกันในร่างกายที่บกพร่องของผู้ป่วยให้กลับมาเป็นปกติ โดยการใช้ยาต้านไวรัส ซึ่งทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงได้ ใกล้เคียงกับคนปกติ แต่ผู้ป่วยจำเป็นต้องกินยาต้านไวรัส และปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องทุกวันไปตลอดชีวิต แม้ยา พี อี พี และ พี อาร์ อี พี จะช่วยป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าจะได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นควรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพสามารถไปตรวจ เอช ไอ วี ฟรีได้ที่โรงพยาบาลรัฐ สถานพยาบาลภายใต้ระบบประกันสุขภาพ ศูนย์อนามัยหรือคลินิกที่ร่วมโครงการตรวจ เอช ไอ วี ฟรีได้เช่นกันนะคะ ป้องกันตนเองอย่างไรไม่ให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับคนอื่น หากต้องการสักตามผิวหนังหรือเจาะส่วนต่างๆของร่างกาย ต้องมั่นใจว่าสถานบริการนั้นๆปลอดภัยและสะอาด ตรวจเลือดก่อนการแต่งงานเพื่อให้มั่นใจว่าเราและคู่สมรสไม่มีการติดเชื้อหรือเป็นโรคอื่นๆที่สามารถแพร่สู่คู่สมรสได้ รับการตรวจเลือดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ทำอย่างไรเมื่อต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เมื่อครอบครัวของคุณต้องอาศัยอยู่ร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี สิ่งที่ควรให้ความสำคัญคือการหาความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคอย่างรอบด้าน ทั้งการแพร่เชื้อ การป้องกันการติดเชื้อ การรักษา และการพาผู้ป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาตามนัดค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจนะคะ พฤติกรรมที่ทำแล้วไม่ติดเชื้อ การใช้ช้อนกลางระหว่างรับประทานอาหารร่วมกัน การกอด สามารถซักเสื้อผ้าร่วมกันได้ แต่ที่ต้องซักแยกกันและใส่ถุงมือเสมอ คือ ผ้าที่ปนเปื้อนเลือด สารคัดหลั่ง อุจจาระ ปัสสาวะ การใช้สบู่ ครีมอาบน้ำ แชมพู ยาสีฟัน แป้ง ร่วมกัน พฤติกรรมที่เสี่ยงติดเชื้อ การใช้อุปกรณ์ที่อาจสัมผัสเลือด หรือของใช้เฉพาะบุคคลร่วมกัน เช่น มีดโกน กรรไกรตัดเล็บ แปรงสีฟัน เมื่อบุคคลในบ้านป่วย เช่น เป็นไข้ หัด หัดเยอรมัน สุกใส แล้วไม่แยกจากผู้ติดเชื้อ บุคคลในบ้านควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดต่อต่างๆ เช่น ไข้หวัดใหญ่ หัด คอตีบ ไอกรน ควรล้างมือบ่อยๆ เช่น ก่อนและหลังรับประทานอาหาร การประกอบอาหาร การเข้าห้องน้ำ การมีเพศสัมพันธ์ของสามีภรรยา ต้องใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง และระมัดระวังเรื่องการแพร่เชื้อระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเอดส์เสมอไปนะคะ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หลายคนกลับมามีสุขภาพแข็งแรง และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ถึงอย่างไรการป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ เพราะปัจจุบันโรคนี้ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แถมต้องกินยาไปตลอดชีวิต ดังนั้นต้องหมั่นดูแลสุขภาพและป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ